สวัสดีครับวันนี้เราจะพาฝูงสัตว์เรามาเดินข้ามสะพานกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อ้าวเริ่มจากจระเข้เลยนะครับ เอาเดินครับเดินเดินอ้าว เดินเดินเดินครับเดิน นี่เหมือนกันเลย เอาเดินครับเดินเดินเดินไปนะครับอ้าวจระเข้ครับจระเข้ เอ้า โอ้ จระเข้ไม่กล้ากระโดดเลยนะครับเอา โดดโดดสักทีดิ โดดโดดเอาหัวปักไปแล้ว อ้าวไดโนเสาร์คอยาวครับไดโนเสาร์คอยาว King Kong King Kong King Kong โอ้ ลุย เอา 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 เอาหมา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  เอาหมาเอาหมาเอาหมา
ไดโนเสาร์คอยาวคอหักไปแล้ว
เอาขวา เอา เอาเอา ช้างครับช้างช้างช้าง เอาช้างช้างช้างเอาควายเหลือสองตัวครับเหลือสองตัว เอา ลงไปแล้วเอาเอาเอาวัวครับวัว เอาวัววัวเอา ลงดิ้นกันไปหมดแล้วนะครับ อ้าววัวตัวสุดท้ายเอา ตอนนี้นอนดิ้นกันหมดเลยนะครับอ้าว มีคอหักด้วยนะครับ อ๋อ ดูควายครับควายอ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย